สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
โอ้ย คนกำลังเบิ่งมาดีๆ
นี่วันพักผ่อนครับ จัดแบบฉ่ำๆ
แม่นบ่
เยอะครับ ห้องทางจ่อยรถไถซิ่งคือเก่าเนาะครับ หลังจากไปเข้าศูนย์มานะครับ ตัดท่อนเป็นที่เรียบร้อยครับ รับตัวมายังบ่ทันเฮ็ดงานครับ จะมาเก็บสีสันจักหน่อยครับ ฉ่ำๆ ฉ่ำๆ ใส่สงกรานต์นะครับ มื้อเช้าก็มีงานเข้ามาอยู่นะครับ 14 15 ไร่ก็บ่ได้ไปนะครับ รถเหลือคันเดียวก็บ่อยากออกงานเนาะ คันหนึ่งก็เฮ็ดสี เพิ่งเก็บสีมื้อนี้นะครับ ทันแล้วเนาะ ชมทุกขั้นตอน จ้างเขาเฮ็ดมาก็เกือบ 20,000 เนาะครับ ค่าสีหมื่นกว่าบาท แตกครับ หลุดร่อน ล้างอัดฉีดแหน่ก็ลอกนะครับ แต่ให้จัดเองนะครับ จ้างเพิ่นมาทางอุดร สีหลุดลอก จนมาฮอดถือ จนมาถึงมือช่างจ่อยเลยครับ เอ้า อู่เจ้าของนี่แหละ ช่ำๆ ครับ ผู้ใดบ่มีเงินดาวน์คันใหม่ก็มาเก็บสีเลยนะครับ กับจ่อยรถไถซิ่งคือเก่านะครับ จากแตกลายงาก็สิช้ำๆ ประมาณนี้แหละครับ อัดสีสองรอบนะครับ รองพื้นใหม่ทั้งหมดครับ งานโป้ก็สิเนียนแหน่บ่เนียนแหน่ก็สิประมาณนี้นะครับ เพราะว่าบ่ค่อยได้เอาใจใส่ปานใดครับ ฟ้าวนำงานเนาะ เวลาเฮาจ่อจั่นครับ ถ้าถิ่มเวลาไปโดนๆ ก็จะโอเคอยู่ครับ ใส่สติกเกอร์เก่านะครับ เดี๋ยวเราก็สิลากออกที่ย่นๆนี่บ่แม่นสีเด้อครับ อันนี้เป็นเทปกาวครับ ฝากาวที่เราติดโลโก้ไว้เนาะ นี่ครับ พอมือประกอบเราก็จะลอกออกนะครับ เป็นโลกใส่โลโก้เก่า นี่ครับ เพจเดิมเราก็สิปิดไว้นะ เพราะว่ามันบ่ได้สั่งสติกเกอร์มานะครับ ครับ ซ้ำๆ ที่แรกก็ว่าจะเฮ็ดคอดำนะครับ พอดีก็ขี้คร้านห่อผ้าหลายเที่ย เอ้า จัดแดงคือเก่านี่ล่ะ ส้มคือเก่านี่ล่ะ อะไรแต่งก็ถอดนะครับ มือจับ หัวกงหัวเกียร์ก็ถอดนะครับ เสาค้ำหลังคาก็ถอด นี่ก็ถอดเฮ็ดสีกันนะครับ นี่ครับ ของเดิมก็สิหลุดลอก แต่ยังบ่ทันได้ถอดนะครับ ขี้คร้านถอดครับ เดี๋ยวค่อยเก็บตามหลังอีกเทื่อนึงเนาะ ครับ ถังห้องฟูมานะครับ อันนี้ก็เพิ่งถอดออกมาพ่นนะครับ สีก็สิใส่แบบของเดิมมากที่สุดนะครับ สีส้มๆ จี๊ดๆ ครับ ส้มออกเหลืองเนาะ แบบของเดิมนะครับ เอกลักษณ์ของคูโบต้าก็สิส้มออก ส้มๆ กึ่งๆ เหลืองนิดๆ จะบ่ส้มแป๊ดแบบแนวอื่นนะครับ นี่เป็นฝาครอบเกียร์นะครับ จะถอดมาพ่นข้างนอกนะครับ เป็นช่อง control โรตารี่นะครับ เดี๋ยวมาจะอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆ นะครับ ตอนมือประกอบ ก็จะรอสีแห้งจักสองมื้อพุ้นครับ สวัสดีครับ